อ้ายมันแค่คนธรรมดาบ่มีอีหยัง เจ้าสิเอาความหวังมาไว้กับอ้ายอีหลีบ่นาง ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่าง ลาคำนางเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบ่ เจ้าอายบ่น้อยยามจับมืออายผู้ชายคนนี้ สู่มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้ บืนบกบืนบากพาเจ้าดินลมดินตาย เจ้าก็ยังยืนยันสิเคียงข้างอาย พร้อมสิก้าวไป น้ำกา
บอกรักดังๆอ๋อ
เป็นยังบุญของอายหลายคักเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นยังบุญของอายหลายคักแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วศาสตร์นี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมา
นะ
น้องแอนรักที่สุดในโลกเลย
เป็น ยังบุญของอายคัก ยังขี่มอไซค์คันเก่า
อยากเห็นเจ้าบ่าวเต้นเมลอน
อีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ยังขี่มอไซค์คันเก่าพาเจ้าตากแดดตากฝน อ้ายบ่มีรถยนต์ให้เจ้าได้นั่งตากแอร์เดือนหน้า กับข้าวแพงแพงมีแค่ข้าวแกงริมทางลาคำนางเจ้าก็บ่เคยหวั่นไหวฮักกันมองใจน้องว่า
อะไรอ่ะ
แนนพี่ไต่มาแล้ว แนนพี่ไต่มาแล้ว แนนมารับพี่หน่อยไม่ไหวแล้ว
เอา
เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายคักเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดไม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายคักแล้วเด้อลาที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วศาสตร์นี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามาให้อ้าย เด้อ
เป็นยังบุญของน้องคือกันนั่นเด้ออายบ่ว่ามือใดก็สิขอฮักแค่อายคนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จากสิมีสิหาไผดีคืออายได้บ่
ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่
ก็เป็นยังบุญของน้องคือกันนั่นเด้ล่ะที่อายยังฮักบ่
เดี๋ยวจะถาม
ทิ่มบ่ปาบ่หนีไป
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเราทั้งคู่ว่าอะไรคือช่วงเวลาหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้ว่า
ไปซะ
เธอเนี่ย คือคนที่ใช่ในชีวิต
ส่วนผมก็คือใช่ตั้งแต่แรกที่พบเห็นนะครับผมคิดว่าใช่
เห็นปุ๊บก็ใช่เลยเหรอ
ครับ
โอ้ อ่ะ
ของหนูเหรอ หนูคิดว่าตอนที่ลำบากด้วยกัน
อ่าฮะ
ที่แบบว่า ไม่มีใครคอยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ย แล้วเขา อยู่กับหนูตลอด ค่ะ
คือบางครั้งบางคราว เราผ่านความยากลำบากนั้นมาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
และเขาก็อยู่เคียงข้างเราเสมอ
ใช่
อืมอ่ะโอเค คำถามที่สองนะครับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ย หลงรักเขาในทุกๆวันคืออะไร
นิสัยครับเขาเป็นคนดีอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ ทำให้ผมไม่ค่อยเขวอะก็คือแบบ ก็รักมากขึ้นเรื่อยๆครับอะไรประมาณนี้
ก็คือมั่นใจว่าเขาเนี่ยดูแลเราได้และเราก็พร้อมที่จะดูแลเขา
ครับ ครับ
ภาพที่เราคิดในหัวในอีก10 ปีข้างหน้าเราทั้งคู่จะเป็นยังไงครอบครัวของเรา
ก็ มันก็คือความฝันก็คือมีบ้านมีรถ
มีลูก
มีเงินมีลูก
มี
อืม
แล้วก็
ลูกสักคนสองคน
คนสองคน
ใช่
ใช่
คนสองคนเป็นสามคน
ครับ <laughs> แล้วก็แบบ
<laughs>
ทำครอบครัวให้ดีอะครับอะไรประมาณนี้
อ๋อเออเมื่อคำถามที่สองเมื่อสักครู่นี้ เจ้าสาวยังไม่ได้ตอบเลยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักผู้ชายคนนี้
หลงรัก
เขาคือเขามีอะไรที่พิเศษ
เขาเป็นคนที่ Take care เก่ง
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่พูดเพราะ เพราะว่าตั้งแต่คบกันมาไม่เคยพูดแบบมึงกูอะไรอย่างนี้เลย คือพูดผม แนนมาป๊าป๊าอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยที่จะชวนทะเลาะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยบอกกันและกัน ถึงความรู้สึกตั้งแต่เริ่มต้นที่คบกันจนกระทั่งมาถึงวันนี้วันที่เราแต่งงานกัน อยากจะบอกอะไรกับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเจ้าบ่าวก่อน
ก็วันนี้ก็รักแล้วก็จะรักตลอดไปแล้วก็รักมากขึ้น ก็ ไม่ขอสัญญาว่าจะ เป็นแบบคนดีอะไรนะแต่จะไม่ทำให้เขาเสียใจครับ
เจ้าสาว
อ่ะหนูขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
ก็คือ ตั้งแต่เราคบกันจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราแต่งงานกันเนี่ย เราพร้อมใจที่จะ เคียงคู่กันไปตลอดเนี่ย วันนี้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เรามีความรู้สึกในใจอะไรที่อยากจะบอกเขา หรือขอบคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกในใจ
จ้ะ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณที่เดินเข้ามาหาตั้งแต่วันแรก ซื้อขนมซื้อน้ำมาให้กิน ตอนที่หนูฝึกงานอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่า พึ่งได้ ก็ไม่รู้จะพึ่งใครก็มีกันอยู่สองคนค่ะ ใช่
อ่ะกอดกันหน่อย ดีใจเนาะวันนี้เนาะ
ดีใจ
สัญญาได้ไหมจะไม่มีใครทำเราต้องจากจะไม่มี
ซาบซึ้งจริง อะไรกอดกันอีกทีดิ
จากชายคนนี้จะขอสัญญาดูแลรักษาเธอยิ่งกว่าใคร จะฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกัน ฉันกับเธอ